ก็มี อันนี้ผมมาตามหมาย
โอเค
หมายของศาลนะโอเคให้มาจับกุมตัว
เดี๋ยวรอก่อนนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับครับให้มาจับกุม
วันนี้นะครับผมนะครับพันตำรวจตรีกิติพัฒน์ใจอารีรอบนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กองกำกับการสืบสวนสองบกสสบชนนะครับสืบนครบาลนะครับ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ผมเอาหมายนะครับของศาลอาญาที่จหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ทับ
ครับ
สองห้าหกสามนะครับลงวันที่
ครับ
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนสองห้าหกสาม
ครับ
นะครับเป็นหมายของสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินนะครับ
ครับ ครับ
ก็ไอหมายเนี่ยให้จับกุมตัวนายปิยศักดิ์เรืองฤทธิ์นะครับในข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานโดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้น
ครับ ครับ ครับ
สำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์
ครับ
หรือโดยผ่านสิ่งเช่นว่านั้นเข้าไปด้วยประการใดๆนะครับ
ครับ
เรายอมรับไหมครับว่าเราเป็นบุคคลตามชื่อในหมายจับนี้
ครับใช่ครับใช่ครับ
เคยถูกดำเนินคดีมาก่อนไหม
อ่าไม่เคยครับไม่เคยในคดีนี้ครับ
เคสนี้มันเป็นเคสที่ลักทรัพย์ในเคหสถาน
ครับผม
ถูกต้องไหมเรา